แท้แดมาแล้วค่ะทุกๆคน หมูกระจก by คุณนัทนะคะ Directive by เจโซค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะก็ปังมากจริงๆค่ะทุกคน โอเค ปัง แล้วหมูแบบไม่ใช่หมูกระโหลกกระรานะคะทุกคนไม่มีแบบอะไรอย่างอื่นปนเลยบางคนก็ใส่พริกใส่อ่าโหระพาผักกูดอีอย่างนี่เต็มไปหมดเลย อันนี้พอมีค่ะ คือหมูเพียวๆร้วนๆอ่ะอีดอกมีหน้าหละมันบ่นว่าจะเจ๊งอืมคุณพ่อคุณแม่ค่ะเลิศมากคือแบบนะ แน่น แล้วแซ่บจริง มันกินอร่อยมันมันมันไม่เค็มแหม ปรุงรสเลิศใหญ่อืม เนี่ย ออกมาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ อืม ดีใจด้วยกับทุกคนที่แบบว่าสั่งโซนะคะ เดี๋ยวโซจะแจกในไลน์นะคะ อืม ที่แม่แม่ส่งให้มา เดี๋ยวเราชิมกันนะคะ เดี๋ยวกินก่อน เอาเลิศ มันเลิศมันเป็นกับแกล้มมันเป็น snack ได้อ่ะ เก๋ ปังมากแม่ แนะนำค่ะ ปังสุด น้ำเผ็ดจัดจ้านถึงรสถึงใจจริงๆนะคะ ไม่มีอะไรปนเลย ก็เฉพาะของผู้อื่นนี่โอ๊ยจะว่าเกิดจากว่าอัน กระเทียมใบมะกรูด อะไรนะเต็มอยู่อันนี้ดูสิคะ คือปริมาณเน้นๆนะคะ อืม ตายแล้วต่างอันสู้กันกินเนาะค่ะเนาะ ต่างกินไส้กันซื้อไส้กันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ไว้มัน มันเผ็ดจวดมากจวดเลิศมีสองรสอันนี้สงสัยเผ็ดมาก เนี่ย อืม คุณภาพอิหลีนะนะแม่นะ มีเผ็ดมาก อืม เดี๋ยว ไปช้อนก่อน แล้วก่อนก่อน พ่อพี่น้อง มีเผ็ดมากเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายเด้อค่ะ อืม ว่าจะกินกับตำแตงกินไม่ได้มันเผ็ดมันถึงใจจริงนะต้องกินแยกนะคะ อืม พูดกับข้าวพอดีพอดีอืม นะอืม ยอด เก๋ ใส่ผักกัน รสสดแม่ การันตี ปัง ไม่เสียชื่อจริงๆยี่ห้อโซคือไม่จกไม่มีจก ล้วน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 ๆอีหลี่ค่ะล้วนล้วนอีหลี่นะ อืม เลิศ เบิ้งเท่าไหร่ยายได้บักลาย ไม่ได้เมานะคะไม่ได้นี่ของคนอื่นเลยแต่มันพูดไม่พูดไม่ได้อืม จากว่าใบบักกูดใบกะเพราอีหยังมันเจ้าก็เห็นอยู่เนี่ย เต็มถ้วยเลย ไปร้านอาหารบางดูแล้วหมูแพงอืม <laughs> รสหน้าก็สีหอบใบบักกูดดอกไส้คอยปลูกไว้เป็นสวนพุ่น <laughs> แซ่บจริง อืม พวกข้าวเจ้าเขาจะแซ่บแห้งยายอืม เลิศเลิศ เลิศสุดอืม อืมยาย มันเห็นแซ่บแซ่บว่ะ แบบไม่เคยเจอ ไม่ได้เมา อืมอืม อืม เนาะ แล้วไม่ได้ทอดแบบฟูแบบอย่างคนเดียวเนี่ยมึงดูล่ะ ตายแล้ว มามาเฮ็ดอืม ไปขาดทุนอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องอืม อืม ช่วยอุดหนุนด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืม กินตัว อีดอกมันยั่ว แซ่บจริงๆ แซ่บขนลุก อืม จะพระลงโทษไม่จกนะ เดี๋ยวพระลงโทษ พระย่อมรู้ดีอร่อยพระรู้ดีบอกเลย